สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลโบเช่นเดิมนะคะ วันนี้เซลโบจะพาทุกท่านนะคะมาชมรถเก๋ง 1.0 เทอร์โบคันนี้เป็นรุ่น V นะคะ ราคารถเงินสดอยู่ที่ 619,000 บาท สีแดงแรงฤทธิ์ต้องยกให้นิสสันนะคะ 1.0 เทอร์โบคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ 100 แรงม้านะ คันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23 กิโลลิตรเลย อัตราเร่งดีเยี่ยมเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขา 1.0 ก็จริง แต่ว่าความแรงเขานะคะ ก็จะเทียบเท่ากับ 5,600 นะ ถ้าเลือกคันนี้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องโบพามาชมนะ คันนี้เขาก็จะเป็นไฟด้านหน้าแบบ LED ให้ลำแสงสีขาวนะคะ ก็สว่างตาสบายตานั่นเองก็จะมีไฟหรี่ด้วยนะคะ เส้นไฟหรี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟหรี่ เดี๋ยวโบเปิดไฟหรี่ให้ดูว่าเป็นไฟหรี่แบบไหนนะ อันนี้คือไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ของเขา แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันสว่างติดตลอดนะคะ ตอนกลางวันอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถให้ทางเราปลดให้ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าปลดแล้วนะคะ มันก็จะทำให้ เปลืองพลังงานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวน้องโบเปิดไฟหน้าให้ดู ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นลำแสงสีขาวตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นภาพที่แบบว่า ชัดเสมือนจริงมากกว่าแบบ จะไม่ค่อยหลอกตาเหมือนกับสีอื่นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดู อันนี้คือไฟสูง นี่คือไฟสูงนะคะ ไฟสูง โอเค ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ ส่วนลายเส้นนะคะของชิ้นงานตรงฝากระโปรงนะคะ เขาก็จะมีลายเส้นที่สวยมากเลย คมกริบเลย ส่วนโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่ตกแต่งมาใหม่ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว MY 22นั่นเอง มาดูล้อแม็กกันค่ะ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก ขอบ 15 ก็จะเป็นลายเดิมอยู่นะคะของ MY 22 ตัวนี้เลย ส่วนหน้ายางของเรานะคะก็จะเป็นหน้ายาง 195/65 R15 นะคะ ส่วนล้อแม็กตัวนี้นะ ส่วนมากแล้วลูกค้าต้องการให้ไปทำเป็นปัดเงาหรือว่าลมดำทั้งหมดเลย ก็จะราคาถูกแต่ว่าก็จะเพิ่มลวดลายและก็ไลฟ์สไตล์ให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลย หรือว่าจะชอบเดิมๆแบบนี้ก็จัดคันนี้ไปเลย หรือว่าต้องการเป็นสเกิร์ตนะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลย อย่างจะเป็น รูมก้าแม็กซิมัส GT หรือว่าจะเป็นตัว ได68 นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งได68 ธรรมดา แล้วก็ได68 พัดนั่นเองนะคะ ส่วนภายในเดี๋ยวมาชมภายในด้วยกันนะ ภายในคันนี้นะคะที่ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่นิดนึงนะคะเขาก็จะเป็นเบาะผ้าจะมีถุงลมนิรภัย 6 ลูกนะคะส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าที่เป็นเดิมๆของเขาเลยสีครีมนะคะส่วนหน้าจอของเขานะคะก็จะเป็นหน้าจอ TFT นะคะขนาด 7 นิ้ว แสดงผลข้อมูลการขับขี่แล้วก็มาตรวัดอุณหภูมิภายนอกนะคะคันนี้เขาก็จะเป็นหน้าจอตัวนี้ 8 นิ้วนะคะก็จะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยส่วนกระจกตัวนี้ไม่ใช่กระจกตัดไร้ขอบนะคะมองหลังฝั่งนี้นะ ถ้าไร้ขอบนะก็จะมีเฉพาะตัว VL นะคะส่วน พวงมาลัยของเราไม่ใช่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะไม่ใช่หนังนะก็จะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยแล้วก็รับสายวางสายบนพวงมาลัยได้ฝั่งโน้นนะคะ ความจุของถังน้ำมันจะจุได้ที่ 35 ลิตรนะคะก็สามารถเติม 20 แก๊สโซฮอล์ก็ 195 และเบนซินได้เลยนะส่วนด้านหลังตัวนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Almera มีกล้องรอบคันให้ด้วยในรุ่น V นะคะ เปิดกระโปรงท้ายออกมานะคะขึ้นมาเขาก็จะมีตัวไฟ ข้างล่างตัวนี้ส่องสว่างให้ไม่ต้องเปิดไฟ ในโทรศัพท์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ ประลม ฉุกเฉินนะคะเติมลมยางแม่แรงนิดหน่อยให้ลูกค้า สัญลักษณ์บอกนะคะว่าเป็นรุ่น V ดาว 25% ของราคารถนะส่วนดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยไปเลยค่ะ 1.29% นะคะผ่อน 48 งวดหรือว่าลูกค้าต้องการเป็นดอกเบี้ย 0% ของเราก็สามารถจัดให้ได้นะแต่เงินดาวก็จะอยู่ราวๆที่ 30-35% ผ่อนที่ 48 งวดนั่นเองนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการใช้เงินดาวน้อยนะใช้เงินดาวประมาณ 9,000 บาทอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถ เป็นจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะค่างวดก็อยู่ราวๆ 9,000 กว่าบาทประมาณนี้ผ่อนที่ 7 ปีประมาณนี้นะคะอยากได้รุ่นไหนนะคะก็สามารถคุย กันได้นะคะของเรามีตัวเริ่มต้นตอนนี้ที่ก็จะมีพร้อมส่งมอบนะคะก็จะเป็นตัว EL ราคาเงินสด 559,000 บาทส่วนตัว V 619,000 บาท VL 649,000 บาท แล้วก็จะมีตัว VL หลังคาดำแล้วก็เป็น VL ตัว Sportech แล้วก็ตัว VL Sportech หลังคาดำก็จะมีเป็นเลือกให้ลูกค้าเลือกได้หลาย แบบนะส่วน ไฟแนนซ์ของเรานะคะก็จะมีไฟแนนซ์ของนิสสันลิสซิ่งเองธนชาตกรุงศรีแล้วก็ไทยพาณิชย์นะคะให้ลูกค้าได้เลือกเลยแต่ที่เน้นๆตอนนี้นะคะก็อยู่ที่อาชีพของลูกค้าเองเลยนะคะลองแจ้งกับพี่ๆเซลล์ลองแจ้งกับโบว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะคะแล้วน้องโบจะประเมินให้เบื้องต้นนะคะว่าลูกค้าควรที่จะ ไฟแนนซ์ไหน ประมาณนี้เลยให้เชื่อมั่นพี่ๆเซลล์นะคะมีอะไรให้เปิดใจนะคะเปิดใจคุยกันเลยนะคะส่วน warranty นะคะคันนี้ก็มี warranty อยู่3ปีแสนกิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าอุ่นใจตลอด3ปี100,000กิโลเช่นเดียวกันค่ะ ฟรีคูปอง ค่าแรงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้มันจะเป็นแบบคูปองที่แบบว่า auto แล้วนะคะคีย์เลขแชสซีตัวถังเข้าไปมันก็จะ auto ให้เลยทั้งหมด10ครั้งนั่นเองนะคะส่วนครั้งแรกที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ถึง 3,000 นะคะประมาณนี้เลยคันนี้เป็นเทอร์โบค่อนข้างที่จะขับสนุกขับมันมากๆเลยนะคะอุ่นใจมากๆแล้วก็ประหยัดพลังงานประหยัดเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรสอบถาม โปรโมชั่นดีๆนะคะโทรคุยกันก่อนปรึกษาได้นะคะที่เบอร์ 0854620441 นะคะเซลล์โบยินดีให้บริการทุกท่านนะคะของเราก็จะมีบริการจัดส่งรถยนต์นะคะทุกพื้นที่เลยขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ